ดวงรายวัน ประจำวันพุธที่ 20 กันยายน พุทธศักราช 2566 ขึ้น 6 ค่ำ เดือน 10 ปีเถาะ ตรงกับวันอนุรักษ์คูคลองแห่งชาติ และวันเยาวชนแห่งชาติ คนเกิดวันอาทิตย์ การงาน วันนี้คุณอาจตัดสินใจเด็ดขาดในเรื่องงาน เช่น ตัดสินใจออกจากงานเดิมเพื่อไปเริ่มงานใหม่ หรือตัดสินใจยุติบทบาทบางอย่างของคุณลง เพื่อปรับสมดุลให้กับชีวิต อาจจะมีการเดินทางในเรื่องงานที่จะมีผลกับอนาคตความก้าวหน้าของคุณ ซึ่งการตัดสินใจที่รอบคอบเป็นสิ่งที่สำคัญในวันนี้ค่ะ การเงิน ครอบครัวของคุณจะช่วยเหลือทางการเงินเป็นอย่างดี หรือมีผู้อุปถัมภ์ทางการเงินที่ทำให้คุณหมุนเงินได้คล่องมือ ค้าขายกำไรดี งานที่เกี่ยวกับร้านอาหาร อัญมณี เสื้อผ้าเครื่องแต่งกาย จะทำเงินได้ดีเป็นพิเศษในวันนี้ ความรักและครอบครัว คนมีคู่ วันนี้มักจะมีเรื่องให้ต้องหึงหวงกัน อย่าเพิ่งเอาเรื่องกันมากนัก อาจจะไม่เป็นไปอย่างที่คุณคิด คนโสดยังคงหวังจะมั่นคงในด้านฐานะก่อน จึงค่อยหาคนมาร่วมชีวิต สีมงคล สีชมพู สีม่วงอ่อน เสริมความมั่นใจ ความเด็ดเดี่ยว น่าเกรงขาม ทิศมงคล ทิศตะวันออกเฉียงเหนือ เสริมความเชื่อฟัง ความสมานฉันท์ ความสัมพันธ์ราบรื่น เวลามงคล 18 นาฬิกาถึง 19 นาฬิกา 30 นาทีคนเกิดวันจันทร์ การงาน งานที่เคยยากหรือมีอุปสรรค วันนี้จะราบรื่นเป็นพิเศษ ไม่ว่าจะทำอะไรก็ลื่นไหลไม่ติดขัด ให้ถือโอกาสนี้รีบสะสางงานที่ค้างค้างให้เสร็จนะคะ แต่ข้อเสียของอะไรที่ดูง่ายดายเกินไป คือความประมาท ระวังอย่าขี้เกียจหรือประมาทในงาน เพราะจะเสียโอกาสดีๆได้ การเงิน จะเริ่มเก็บออมได้ การเงินคล่องขึ้น ได้รับเงินจากงานใหม่ๆ หรืองานพิเศษ ทำให้คุณกระตือรือร้นในการหาเงินมากขึ้น ให้ใช้ความรอบคอบและความซื่อสัตย์เป็นหลัก จะช่วยให้คุณไม่พลาดเงินที่คุณหวัง ความรักและครอบครัว จะได้มีการพบปะกันของญาติพี่น้องเพื่อนฝูง หรือมีงานมงคลในครอบครัว มีความสุขสนุกสนานดี ส่วนคนโสด มีเกณฑ์ได้พบรักในงานสัมมนา ปาร์ตี้สังสรรค์ หรือพบรักจากคำแนะนำของเพื่อน หรือญาติญาติ ก็ให้ลองเปิดใจดูนะคะ สีมงคล สีเขียว เสริมพระเดช การควบคุม ความเชื่อฟัง ทิศมงคล ทิศตะวันตกเฉียงใต้ เสริมความสง่าผ่าเผย โชคลาภสิริมงคล เวลามงคล 7:30 น.ถึง 9 นาฬิกาคนเกิดวันอังคาร การงาน งานของคุณโดดเด่นมาก โดยเฉพาะงานที่เกี่ยวกับศิลปะ การใช้ฝีมือ และความสามารถเฉพาะตน คุณกระตือรือร้นดี และมีเสน่ห์ต่อผู้พบเห็นในการติดต่องานใดๆก็ตาม การเงิน มีเกณฑ์ได้ปิดหนี้ก้อนใหญ่ได้สำเร็จ แต่ก็จะต้องตัดใจขายทรัพย์สินบางอย่างออกไปเพื่อปลดภาระหนี้ วันนี้ต้องยอมเสียเพื่อที่จะได้ เงินอาจจะหายาก แต่บางสิ่งที่เคยหนักอึ้งในเรื่องการเงิน จะคลี่คลายให้คุณสบายใจขึ้น ความรักและครอบครัว เรื่องเล็กๆน้อยๆ จะเป็นชนวนเหตุให้เกิดความไม่ลงรอยกันของคุณและคนรักได้ วันนี้ให้มองข้ามเรื่องเล็กน้อย อย่าเอามาเป็นอารมณ์ ก็จะไม่มีเรื่องราวให้ปวดหัว ส่วนคนโสด คุณรู้สึกผิดหวัง หรือไม่สบอารมณ์กับการกระทำ หรือความคิดของคนที่คุณเคยแอบชอบ สีมงคล สีเทา สีบลอนด์ สีควันบุหรี่ เสริมลาภลอย การเงินราบรื่น ทรัพย์สินเพิ่มพูน ทิศมงคล ทิศตะวันออกเฉียงเหนือ เสริมความเมตตารักใคร่ มีโชคจากเสน่หา เวลามงคล 22:30 น.ถึง 24 นาฬิกาคนเกิดวันพุธกลางวัน การงาน คุณมีเกณฑ์ที่จะขยายกิจการงานที่ทำอยู่ออกไปให้กว้างไกลขึ้น หากประกอบธุรกิจส่วนตัวจะมีความเจริญรุ่งเรืองแบบฉุดไม่อยู่ แต่หากทำงานเป็นพนักงานลูกจ้าง ก็จะได้รับการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง หรือมีชื่อเสียงโดดเด่น ซึ่งผลจากความสำเร็จนี้จะมาจากตัวคุณเองทั้งสิ้น การเงิน การเงินอาจจะต้องทำใจสักหน่อย เพราะต้องชักหน้าให้ถึงหลัง อาจจะไม่พอใช้จ่ายได้ แต่ก็ไม่ต้องหนักใจมาก เพราะจะมีรายได้เข้ามาพอให้คุณรู้สึกไม่หนักจนเกินไป การเข้าหุ้นลงทุนกับเพื่อน จะมีเกณฑ์สร้างรายได้ให้กับคุณได้เพิ่มขึ้น ความรักและครอบครัว คุณจะได้มีการเดินทางท่องเที่ยวกับคนรัก หรือคนในครอบครัว ในสถานที่แห่งความทรงจำ ได้พบกับเพื่อนฝูงเมื่อสมัยเด็ก พูดคุยกันเรื่องความหลัง มีความสุขดี ส่วนคนโสดอาจจะได้พบกับเพื่อนเก่า หรือคนรักเก่า มีสิทธิ์ที่จะสานสัมพันธ์เป็นความรักต่อไปในอนาคต สีมงคล สีเขียว เสริมบริวารดี การติดต่อเจรจาราบรื่น ความสัมพันธ์แน่นแฟ้น ทิศมงคล ทิศตะวันตกเฉียงใต้ เสริมสุขภาพแข็งแรง และความเบิกบานใจ เวลามงคล 9 นาฬิกาถึง 10 นาฬิกา 30 นาที คนเกิดวันพุธกลางคืน การงาน คุณกลุ้มใจกับการต้องโยกย้ายหรือเปลี่ยนงาน อยากจะลาออก แต่ก็ห่วงอนาคต กลัดกลุ้มในงานที่กำลังทำอยู่ เพราะรู้สึกแก้ปัญหาไม่ตก วันนี้ต้องหาคนช่วย อย่างน้อยก็ช่วยเป็นกำลังใจให้คุณไม่เครียดจนเกินไป การเงิน วันนี้หมุนเงินอย่างเชื่องช้า คุณใจเย็นไปหน่อย ทำให้การทำเงินเป็นไปอย่างไม่ค่อยทันคู่แข่ง แต่ก็ยังไม่พบปัญหาเรื่องเงินที่ต้องกลุ้มใจ งานนักวิชาการ ครูอาจารย์ อาจจะได้รับรายได้ หรือเงินที่วางไว้มาก่อนหน้านี้ ความรักและครอบครัว วันนี้จะหัวร้อนง่าย ไม่ถูกใจ หงุดหงิดใจไปทุกเรื่อง ทำให้อาจจะเกิดปากเสียงกับคนรัก หรือคนในครอบครัว บางคนก็อาจมีปัญหากับเพื่อนบ้านได้ บ้านเรือนมีเกณฑ์ชำรุดเสียหายต้องซ่อมแซม และให้ระมัดระวังอุบัติเหตุให้มาก อย่าประมาทเด็ดขาด สีมงคล สีส้ม สีแสด เสริมความรักความนับถือ และความสดชื่นในการทำงาน ทิศมงคล ทิศตะวันออก เสริมความเข้มแข็งในการประกอบกิจการงาน ความอดทน และต่อสู้อย่างไม่ท้อถอย เวลามงคล 13:30 น.ถึง 15 นาฬิกา คนเกิดวันพฤหัสบดี การงาน การทำงานของคุณจะโดดเด่นมาก ยิ่งเป็นงานที่ต้องติดต่อเจรจาใช้วาทศิลป์หรือเล่ห์เหลี่ยม คุณจะไม่เป็นรองใคร ซึ่งหากมีคู่หูหรือเพื่อนร่วมงานที่รู้ใจด้วยแล้ว ทุกอย่างจะประสบความสำเร็จราบรื่นเป็นอย่างดี วันนี้อาจได้พบกับคู่ค้า หรือเพื่อนร่วมงานที่จะช่วยเหลือกันอย่างจริงใจ สัมพันธ์ยาวนานไปในอนาคต การเงิน ปัญหาของคุณในเรื่องเงินนั้นจะโรมรันพันตูกันให้ปวดหัว มีเกณฑ์เสียเงินจำนวนมากจากการถูกหักหลัง ไม่ควรลงทุนใดในวันนี้ และอย่าไว้ใจคนอื่นมากจนเกินไป เงินที่คาดหวังว่าจะได้จะมีอันต้องถูกเลื่อนออกไป ไม่ควรให้ใครยืมเงินอย่างเด็ดขาด ความรักและครอบครัว ครอบครัวจะต้องช่วยกันในเรื่องเศรษฐกิจ ทำมาหากินร่วมกัน บางคนจะได้รับความช่วยเหลือจากครอบครัว ระหว่างจะต้องขัดแย้งกันในเรื่องเงินทองที่มาจากความเห็นไม่ตรงกัน คนโสดตั้งใจหาเงินก่อนดีกว่า สีมงคล สีฟ้า สีคราม สีน้ำเงิน เสริมชื่อเสียงเกียรติยศ ความน่าเกรงขาม และความเคารพ ทิศมงคล ทิศตะวันออก เสริมความร่ำรวยมั่งคั่ง เงินทองไหลมาเทมา เวลามงคล 19:30 น.ถึง 21 น.คนเกิดวันศุกร์ การงาน งานเก็บเงินกู้จะก้าวหน้าและสามารถตามเก็บได้ตามเป้า การลงทุนเล่นหุ้นหรือการทำการค้า คุณจะไม่ค่อยมั่นใจนัก กลัวความผิดพลาด และไม่ไว้ใจใครง่ายๆ ทำให้บางทีอาจจะพลาดโอกาสดีๆไป หากเป็นนายจ้างก็มักจะเคี่ยวจนถูกนินทา การเงิน คุณจะมีโชคทางการเงินที่ไม่ใช่โชคอย่างฟลุกๆ หรือโชคจากการเสี่ยงโชค แต่จะเป็นโชคจากการสร้างเหตุที่ดีไว้ก่อนหน้านี้ หากรอคอยเงินที่ขอกู้ก็จะสมหวัง เงินที่เคยลงทุนเอาไว้ก็จะงอกเงยออกดอกออกผลให้คุณเป็นกอบเป็นกำในวันนี้ ความรักและครอบครัว คนมีคู่ ความรักหอมหวาน มีความเข้าอกเข้าใจกันและกันมากขึ้น อาจได้ร่วมกันสร้างอนาคต ตกลงปลงใจแต่งงาน ส่วนคนโสด รักใครชอบใครก็มีเกณฑ์จะสมหวัง จีบใครไว้ก็เหมือนจะได้รับการตอบรับที่ดี มีลุ้นค่ะ สีมงคล สีส้ม สีแสด เสริมเสน่ห์ ความเมตตา คนช่วยเหลืออุปถัมภ์ ทิศมงคล ทิศตะวันออก เสริมความสำเร็จ บารมี วาสนา เวลามงคล 12 นาฬิกาถึง 13 นาฬิกา 30 นาที คนเกิดวันเสาร์ การงาน ความกระตือรือร้นของคุณในการทำงานเป็นเหตุผลหลักที่ทำให้คุณจะประสบความสำเร็จในงานที่ทำ อาจจะต้องเรียนรู้มากกว่าคนอื่น หรือฝึกฝนมากกว่าคนอื่น แล้ววันนี้คุณจะโดดเด่นกว่าทุกคนในองค์กร สมกับที่เหน็ดเหนื่อยมา งานที่เกี่ยวกับการเงินจะเติบโตอย่างรวดเร็วและเห็นได้ชัดเจน การเงิน คุณทำเงินได้มาก ยิ่งเป็นงานที่ต้องใช้พรสวรรค์ เช่น นักดนตรี ศิลปิน หรือแม้แต่แพทย์ผู้เชี่ยวชาญเฉพาะด้าน จะมีรายได้เป็นกอบเป็นกำ วันนี้นอกจากจะหาเงินได้ง่ายและมากแล้ว คุณก็ยังใช้เงินเก่งอีกด้วย ความรักและครอบครัว คุณดูไม่ถูกใจอะไรง่ายๆ เห็นอะไรก็ขวางหูขวางตาไปหมด มักจะคาดหวังกับคนรักหรือคนในครอบครัวไว้สูง ซึ่งไม่ค่อยได้ดังใจ ทำให้มีอารมณ์หงุดหงิดฉุนเฉียว ก็อย่าจริงจังจนทำให้ไม่มีความสุขนะคะ ส่วนคนโสดยังไม่เห็นใครเข้าตาหรือถูกใจจริงๆ เพราะคุณตั้งสเปคไว้สูงลิ่ว สีมงคล สีดำ สีม่วง เสริมเมตตา คนอุปถัมภ์ช่วยเหลือ บริวารดี ทิศมงคล ทิศตะวันตก เสริมความเข้มแข็งของร่างกายและจิตใจ สง่าราศี และความเคารพรัก เวลามงคล 4:30 น.ถึง 6 นาฬิกาขอบคุณที่รับชมนะคะ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ